ລະສັບເບິ່ງດິ
อยู่ถงเพิ่ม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 ก่อนเพิ่มก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ຢູ່ ທົ່ງບໍ່
เย้
เคละบ่เขายังบ่ทันเค
ไปนั่งลงไปนั่งลง
ນັ່ງລົງ
นั่งเร็ว
คอยกำลังลงตัว
อย่าเพิ่ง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 ได้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพิ่มได้ไปบ่
ไปหนึ่งก่อนไปหนึ่งก่อนโอเค
จับ โอเคเลยเนาะ
โอเค
โอเคเลยได้นี่
ไปนั่งลง
ເອີ ເນຍມາ ເນຍມາ
คอยนั่งลง
<laughs> ມັນດັກວີດອກ
โอเคเข้ามาเลยนะเข้ามา
โอ้ย
รอบนี้
ຫຶ
โอ้ย
เอาคนนี้มา
ເອີ
โอเค
คือบ่ใจแท้เด้โอ้ยอยากด่าได้ก่อนนะ
สุดยอด
ຢ່າແນວໃດ
ยังมันเป็นยัง
ອືມ
สู้ตายเลย
โอ้อ๋อโถ
ເຈົ້າຊິໄປນຳຂ້ອຍບໍ່ເຈົ້າ
เด้อ
ເອີ ໂອ້ຍ ໄດ້ຜູ້ຖ່າຍໃຫ້ແລ້ວອຶອຶອຶ
ก็ต้องไปน้ำลังแม่นบ่ไปพร้อมกันได้เหรอ
ໄດ້
ได้
ไปพร้อมกันที่สมา
ບໍ່
บ่นะเจ้าเดี๋ยวไปพร้อมกัน
ພ້ອມສາມມັນບໍ່ໄດ້
บ่ไป
ອື
ฮะ
ก็ก็มันไปต้องไปกับพนักงานเพราะว่าไปสองคน
ເອີ
ไปเจ้าไปกับพ่อย
ไปกับเราโอเคทาแป๊บนึงก่อน
ອືມ ເບິ່ງງົມຫົວໃຈກ່ອນ ສູ້ພະຍາຍາມມັນໄປຊິຮອດແລ້ວເອົາຫົວຫຼີກອອກເດີ້ຄືລາວານະ
อย่ามันอันซนน่ะ
นั่นแหละเพราะว่าไปฮอดแล้วมันจะมีเบรกมันต่ำเบรกนะเงียงหัวอ่อนนิดนึง
ເອີ ເອີ
หนึ่งพร้อมแล้วปล่อยมาเลย
เออ
ຄ່ອຍຄ່ອຍ
มีบ่มองมีบ่
อ่าโอเค
ເອີ ຈັບຫັ້ນຢ່າຈັບສະລິງເດີ້
ไป
เออเอาแล้วค่อยนั่งลงค่อยนั่งลงเออ
ไป
ໄ ປ ເອີຍ ດຽວມາດູ
ตะโกนออกมา
ເອີ ເອີ ແບບນີ້ ເອີ ຈັບແບບນີ້
อ่าหนึ่งพร้อมแล้วปล่อยมาเลยนะ
รอบนี้สิออกไปกับแค่เด้อ
สองสองอันนี้คือ
โอเคโอเค
อ่าไปพาไปนั่งก่อนโอเคโอเคเออ
ไปทั้งคู่
สุดยอดเรียบร้อยทุกคน
นี่
อ๋อบาวนาชนนท์เป็นคนที่สอง
มีแต่เมงอันนี้เนาะ
ด้วยเพราะว่าเข้ามาต้นง่ายมันฮ้อนแมงนี่สิหรอ
ตอนกลางคืนคือสิมีแต่ตักแตน
ไผสิพาเจ้ามาบักละ
สูงมาสูงมันก็ยังบินขึ้นมาได้
เขาจอเขาจอเลิกอยู่บนนี่เนาะ
ด้วยโอเคไปนั่งลง
ระวังหัวตัวหินครับ
ระวังหัวเด้อระวัง ระวังหัวเด้อ
ไปท้าทายเนาะท้าทายแถวดิถือว่าคุ้มแล้วได้มาภูผาม่านเนาะทุกคนถือว่าติดตามฝากกดไล
แอน
กูไปก่อนได้น้อย
ค์กดแชร์ด้วยนะ
ตามสบายปะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้คลิปนี้เนาะถ้าผู้ใดอันมีความสนใจก็คอมเมนต์เข้ามาได้ว่ามีความเสียวซ้ำใด
สูงจะฟุตหนึ่ง
เนาะอืมเบิ่งเบิ่งเบิ่งบ่อยากถ่ายบ่อยากแนมลงได้ทุกคนเลย
เออมีหอต้นผ้า
เนาะ
อ่าตามไปหนึ่งก่อน
ยับออกไปพุ่นจังโตจังโตนจังนั้นมันสิก้น
เออ เขาก็ท่านเด็ดนะ
โอเคเอาไปเลย
อย่าเพิ่มอย่าไป
เออ
ระวังมันถึงมาหิน
ไป
ไป
โอ้ย
เออมันจะมีเบรกเนาะ
ด้วย
แววไปบอเจเตรียมแล้วทุกคน <laughs> จะไปคนเดียวรอบนี้
เอ้ยไปยังน้องมาโอเคไปนั่งลงไปเลย
ปึ้ม
เสียวเสียว
เสียว
มาคนเดียว
เดียว
พร้อมเลยนะ เดี๋ยวลงวันนี้
โอ้นี่ทุกคนถือว่าผ่านผ่านรอบสามมาแล้ว ผ่านด่านที่สามเนาะนี่ก็สีขาวอ่อนเออด่านที่สองด่านที่สามเลยเนาะเข้ามานี่
ด่านที่สี่
นั่นสี่
สามเมตรบ่
เนาะสีขาวสีขาวด่านที่สี่เนาะทุกคนถือว่ามาพักเมื่อยพักผ่อนกันอยู่อัน
ตัวนี้
อันสะพานย่างได้บาทเนี่ย
หนึ่งสองสาม
เนาะ เยี่ยมอิ่มอิ่มอิ่ม
นี่สี่สี่
ถือว่ามื้อนี้คุ้มพี่น้องทุกคนสองอัน
หนึ่งหนึ่ง
สองแสนแปดสิบห้าพันนี่คุ้ม
สองสามเย้
ได้ความท้าทายแล้วก็ได้ประสบการณ์เนาะได้ขี่สลิง <laughs> บาเจห้องดังกูมูบาเจไปได้ไหนฮอด้านนี่แหละ
หัวหอบแล้วเจ้าเออใครแน่ได้บาทนี่ได้
ใครได้แล้ววะ <laughs>
เขาเองได้แล้ว
เอาเนาะฝากอันคลิปนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะถ้าเป็นกำลังใจให้ทีมงานของพวกเฮาแล้วก็อ่าพนักงานเนาะนี่พนักงานสองหนุ่มโสดเพิ่นว่า
ยังไม่ทันได้จบ หูได้ยังไงบ่โสด
มาหกได้ขี่ห้าเพราะว่านางแต้วเพิ่น
เดี๋ยว
<laughs> เพิ่นบ่กล้าขี่เนาะเอาเดี๋ยวเฮาสิผู้และสุดฮอดวงจรจังสิได้อัพ
แต่อีกแน่สองหู
ขอโทษ
อันนั้นลงไปเนาะ
<laughs>
ไปไปทีมงานเฮาพร้อมยังกะ
เวียงนะครับเวียงเลย
ไปยังยัง
ไปไปยังน้อยเอาโทรศัพท์
อย่าสุ
หัวมันคือเอา
ไปนี่ถือว่าภารกิจอันตอนที่สี่บ่วะหนึ่งสองสาม
มายืนก่อนป้าบัตรนะ
สี่เนาะภารกิจที่สี่ถือว่าย่างย่างครัวอู
เอาเพิ่มไป อืมสีข้านกับข้านหรอแหละหัวยังนี่นะบ่
เอาเอาหน่อยอ่ะ
เอาเอาเอาอันนั้นให้ให้ให้เล่าถ่ายที่เฮาเนี่ย
เอาโทรศัพท์มาให้ค่อยถ่าย
เออ
ถ่ายที่เราคนถ่ายแล้วออกไปออกไป
บ่ย่างไปพร้อมกันย่างไปทีละคนบ่นี่
เนาะเขาอยากได้คลิปกันยังดิ
กดเลยได้กูกดถ่ายเลยได้น่ะ
เอา
หัวได้เทื่อเทื่อละสาม
มาไปก่อนเฮาเฮากูกัน
เดี๋ยวให้ลามาก่อนก็ได้
ไปใช่
เดี๋ยวพาไปบ้างหน่อยเนาะรอ
โอเคครับ
ทีหลังวัดรอบนี้นะห้ามทีหลังนี่แหละ
เอาผู้น้อยง่ายๆไปเลยมึงยังลงง่ายมาอีกมั้ย
ไปเลยแม่ไปน้ำพ่อมึงหน่อย
ไป
เอ๊ะ